คุณถาวรเสนียมอดีตสสประชาธิปัตย์เขต 6 สงขลาโพสต์ภาพบน Facebook ครับบอกว่าแม้ว่าตัวเองนั้นจะสิ้นสมาชิกภาพการเป็นสสแล้วแต่ปรากฏว่ามีผู้ที่จะลงชิงตำแหน่งแทนคุณถาวรก็คือคุณน้ำหอมสุภาพรกำเนิดผลตัวแทนจากประชาธิปัตย์และคุณโบ๊ทอนุกูลพฤกษานุศักดิ์จากพลังประชารัฐเดินทางมาหาพร้อมกันเลย
อืม อืม
นี
โอ้โห
่ซึ่งคุณถาวรก็บอกว่า
ให้รู้ซะบ้าง
ได้แนะนำทั้งสองคนให้เป็นผู้แทนที่ดีมีความตั้งใจในการทำงานเพื่อส่วนรวมรับใช้พี่น้องประชาชน
เดี๋ยวผมงงฮะว่าจาก พลังประชารัฐก็จะมาทำไมฮะ หรือว่าแถวนี้มันคนมันใหญ่มันโตฮะ
ไม่ก็คือนี่บอกว่าคุณ ถาวรเป็น mentor ไงคือให้แต่ละคนเนี่ยมาโชว์วิสัยทัศน์ให้คุณถาวรฟัง
เอาไม่ใช่ประชาชนฟังเหรอฮะคนตัดสินคือคุณถาวรเห
ก็นี่ไง
มาสอนก่อน
รอฮะ
ผมรู้สึกว่าตกลงนี่มันแบบคอริอองเน่มากเลย
ไง
เออ
อ่ะ
นั่นแหละ
เด้อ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 
นะฮะ
นั่น
นะ
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อเสนอที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยแบบนี้ฮะ
An offer you can't refuse แหมสุดยอดจริงๆเรื่องนี้นะครับ
นะฮะ มา นะ
ไม่แต่ว่า
นี่อำเภออะไรนะนี่อำเภออะไรนะ
เขต
จังหวัด
สงขลาเขต 6ฮะ
6
อ๋อ
สงขลาเขต6แต่ว่าอย่างนี้ คือคุณอนุกูลเนี่ย
ครับ
มา แล้วบอกว่าพลังประชารัฐใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยพลังประชารัฐเขายังไม่ได้มีการประชุมเคาะตัวนะ
เอาเหรอ
คุณธรรมนัสบอกว่าจะมีการประชุมเลือกตั้งหาบุคคลที่จะลงเลือกตั้งเนี่ยในวันที่14
สบาย
โอ้โห
ธันวา
สบายสไตล์พี่เอ
นี่มันสไตล์พรรคประชาธิปัตย์นี่คือ
มันสไตล์พี่เอเลยอ่ะใครอยากลงก็มาก่อนเลย
เพราะว่าอาจารย์สุขุมพันธ์ก็ทำอย่างนี้ไม่ใช่เหรอตอนนั้นน่ะ
ไม่คือทั้งหมดที่เหลือเนี่ยเป็นกระบวนการทำทีหลัง
โอเค
คือจิ้มแล้วกระบวนการ
จิ้มแล้ว
จิ้มไปแล้ว
มาทีหลัง
อ๋อเหรอ
นะฮะ
สบายสไตล์พี่เอนะฮะ
ก็ แปลกดีอะไรที่เราไม่นึกว่าจะได้เห็นก็ได้เห็นนะฮะ
อ่า
ว่าคนที่ถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วคนที่จะลงสมัครแข่งสองพรรคก็ต้องมาพี่นอกพี่เทามาฟังแกอบรมอ่ะ
ถามว่าอยากเห็นหรือเปล่าอีกเรื่องใช่ไหมครับ ถามว่าอยากเห็นหรือเปล่าอีกเรื่องใช่ไหมอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นถามว่าอยากเห็นไหม
เห็นก็ได้เห็นช่วงนี้
นะฮะ
แต่ว่าลุงธรรมนัสเมื่อกี้เราน้องฟังลุงธรรมนัส
เอาล่ะ ลุงธรรมนัส
ลงพัทลุงแล้วครับพร้อมด้วยอาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์นะ
ยังไง
นะก็เข้าร่วมการสังเกตการการประชุมเลือกตัวแทนเขตพัทลุงทั้ง3เขตเลือกตั้งโดยมีนายนิพนธ์
ครับ
สิริธรนะสสตรังพรรคพลังประชารัฐและนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนางทิพาธรรมเพชรภรรยาและบุตรชายคือนายนิติศักดิ์ธรรมเพชรว่าที่ผู้สมัครสสพัทลุงเขต2นะฮะแล้วก็มีคณะผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกพรรคก็มาให้การต้อนรับโดยร้อยเอกธรรมนัสก็พบปะและพูดคุยกับสมาชิกนะครับแล้วก็บอกว่าวันนี้นะครับได้มาพบตัวแทนและสมาชิกที่จังหวัดพัทลุงเพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้เพราะการเมืองไม่มีอะไรแน่นอนเราจะร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งในการเข้าไปช่วยขับเคลื่อนนโยบายของพรรคและมาพัฒนาพัทลุงให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นและหวังว่าจะรับโอกาสจากชาวพัทลุงที่ล้วนแต่มีจิตใจดีให้ตัวแทนของพรรคเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนในโอกาสการเลือกตั้งครั้งหน้าในอนาคต
อาจารย์นฤมลบอกนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐมีความมุ่งมั่นจะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นจะผลักดันให้ประชาชนเข้าถึง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่แท้จริง
อืม
อาจารย์ครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าประชาชนมีรายได้สูงกว่านี้กินดีอยู่ดีเนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ต้องเข้าใช้บัตรคนจนหรือเปล่าฮะ
คืออย่างนี้นะอาจารย์
ฮะ
สิ่งที่เราอยากฟังคือ industrial policy industrial project ว่าอะไรคือ
อืม
job creation อะไรคือเขาเรียกการสร้างงานใช่ไหมครับ
ที่จะได้ไม่ต้องไปพึ่งพาสวัสดิการกับบัตรคนจน
คือ สวัสดีครับมาถึงนี่เป็นพริตตี้บัตรคนจนเหรอฮะ
นะฮะ
ก็แกเป็นคนคิดไง
แกภูมิใจไง
ไม่ได้ไม่ใช่บัตรคนจนมันเป็นตัวสะท้อนว่าเรายังมีปัญหาไม่ใช่เหรอครับ
ใช่มัน
อืม
เราก็ต้องแก้ปัญหาเชิงรุกสิครับ
นะฮะอ่ะก็น่า
อืม
นี่คือ
สนใจ แต่ก็ชี้ให้เห็นว่า
คือเราจะภูมิใจมากเลยใช่ไหมปีหน้าเราเศรษฐกิจ
ก็ลุยกันนะ
ขอเชิญให้ทุกคนในห้องนี้ได้รับบัตรคนจนอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แบบนี้ เราเดินไปหาเก๋เก๋ดีใจกับเราหน่อยเราได้บัตรคนจนแล้วอะไรเงี้ย
นะฮะ
ทำไมเก๋ดีใจกับเราหน่อยเราได้งานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เออ
เอาแบบนี้ก็ได้เหรอฮะ
ก็น่าสนใจนะครับพัทลุงนะฮะมี3เขตเลือกตั้งด้วยกันสสปัจจุบันคือคุณภูมิสิทธิ์คงมีภูมิใจไทยฉลองเทิดวีรพงษ์นะฮะภูมิใจไทยภูมิใจ2เลยนะและคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์
ฮะ
ใช
ประชาธิปัตย์ฮะ
่
อ้าวตกลง ภาคใต้เนี่ยภูมิศาสตร์การเมืองนี่ไม่ใช่ประชาธิปัตย์เหรอฮะ
ไม่ใช่ก็นี่แหละปัญหาของพัทลุงนี่ไงมันก็เลยทำให้ประชาธิปัตย์แตกเหมือนกันไง
อ๋
ถูกไหม
อืม
อแล้วตอนนี้นี่เขตหนึ่งนี่ก็คือจะต้องเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็
ใช่ไหม
เปลี่ยนยังไง
ไม่ใช่อันเนี้ยที่เขาลงกันไปเนี่ยหรือลงเฉย
ไม่พัทลุงในกรณีพัทลุงก็คือแค่เตรียมเพื่อการเลือกตั้งครั้งต่อไป
เตรียมเพื่อการเลือกตั้ง
ๆโอ้โหนี่เขาเดือด
ไง ก็นี่คือปัญหาไงที่คุณนิพิษ ก็อยากจะ
ใช่
คนนี้พิษน่ะคือแพ้
ลงหรือ แพ้ไปแล้วแล้วแพ้ภูมิใจไทยเสร็จ
แพ้
ภูมิใจไทย
แล้ว ทางพรรคประชาธิปัตย์เขาจะเอาคนที่เป็นลูกๆของพวกนายอบจในพื้นที่ที่สนิท
คือ
มาลง
กับคุณ
มั่นใจ
แทน
จุรินทร์มาลงแทนคุณนิพิษ
ว่าน่าจะมีฐานเสียง
มี
คุณนิพิษ
ที่
มากกว่าคุณนิพิษ
ก็รู้สึกว่าถูกหยามอะไรเงี้ย
มากกว่าคุณนิพิษ คุณนิพิษก็เลยฟูมไฟหน่อยแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะย้ายพรรคใช่ไหม
งอน ไปแล้วเดี๋ยวรอ
ใช่
ไปอยู่
ต้น
ไม่รู้
ไหน
ปี
ไปไหน
เปิดตัว
หรือเปิดตัวไปอยู่ภูมิใจไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าอยู่กล้าแน่นอนอ่ะ
พรรคกล้า
ผมว่า นะ น่าจะยากสี่กุมงกุมารอะไรไม่รู้เพ้อเจ้อกันไม่มีอะฮะ
ต้องเรียก โอ้เขาเลิกแล้วเดี๋ยวนี้เขาดูโฟคิงกันฮะ เขาให้ดูโฟ
<laughs>
เดี๋ยวเราคุยเรื่องโฟคิงแต่ว่า
เบบี้ เขาไม่ดูฮะเขาดูโฟคิง
นะ
และปรากฏว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่จังหวัดปัตตานีครับ
ครับ
ในวันที่ 15 ธันวาคมนี้จะไปร่วมประชุมสอบต.ด้วย
อ้าว
คุณรัชนาธัญเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุนะครับว่าภารกิจของนายกสัปดาห์หน้ามี หลายประเด็นนะครับก็คือวันจันทร์ก่อนจะเป็นประชุมประธานประชุมสบค
อืม
อ๋อ
นะฮะแล้วก็
ซึ่งเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับประเด็นใหญ่คือจะเปิดด่านชายแดนทางบกแค่ไหนยังไงภาค
คือเรื่องพิจารณาการเปิด
ใช่
ใต้เพราะว่า
อืม
เชื้อมาจากภาคใต้รอบนี้ใช่ไหมครับจะเปิดยังไงที่ภาคใต้นะครับ
อืม นะฮะนอกจากนี้
บอกว่าตอนแรกมีกำหนดการว่าจะเปิดด่านไทยมาเลเซีย 16 ธันวาคม เพราะฉะนั้น ตอนนี้โอมิครอนมาจะเปิดไหมเดี๋ยวรอดูแต่ว่า
อ่า ก็จะยังเดินทางไปที่ยะลาและปัตตานีในวันที่ 15 ธันวาคมเพื่อร่วมการประชุมสอบต.นะและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ที่จังหวัดยะลาจากนั้นนายกจะไปพบปะประชาชนที่ปัตตานีด้วยแต่ทีนี้เรากำลังมีปัญหาที่จะนะที่สงขลาเนี่ย
ที่ยะลา
แล้วทำไมแกไม่ไปที่ที่มันมีปัญหาไปคุยเรื่องปัญหา
ก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
ตรงไหนมีปัญหาไม่ไปใช่ไหมไปตรงที่มันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยแหละฮะ
อืม
ไม่สิถ้าไปตรงนั้นเดี๋ยวคนมามุงมาวิจารณ์
อ๋อไม่ชอบไม่ชอบ
รับไม่ได้
ก็บอกให้คุณนิพนธ์มาช่วยดูแล
นะฮะ
อืม
ทำให้รู้สึก
แหมสงขลาเนี่ยพลังประชารัฐตั้ง5คน จาก8
นะ
อืม
ผมยังสนใจอยู่
ไม่ได้ดิไอ้ที่ตรงจะนะอยู่มันเป็นประชาธิปัตย์นี่
ผมว่าสนใจอยู่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพลังประชารัฐกับประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นยังไงแข่งกันขนาดนี้ยังอยู่ด้วยกันได้
อืม อืม
นะ
อืม
ไม่เคยฟาดกันเลยน่ารักคู่นี้
น่ารักก็มีกัดกันบ้างเล็กน้อยฮะ
น้อยมาก
นะ
ถ้าเทียบกับก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยน้อยมากจริงว่า
<laughs> จริงจริง
จริง
โอ้โหเขาแบบ
นะฮะ
แต่ว่าจริงๆว่าทำไมลงพื้นที่ภาคใต้แล้วอย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกับน้องคาริยะเนี่ยสอบต.ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่สร้างความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนในพื้นที่
นะ มันประเด็นตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เนี่ยที่เราเรียนรู้เนี่ยกลายเป็นว่าเอาเข้าจริงรัฐมองเรื่องนี้เป็นปัญหาความมั่นคงซึ่งอันตรายมาก
ความมั่นคง
อืม
ใช่
พอไปมองเป็นปัญหาความมั่นคงเนี่ยพอคิดต่างปุ๊บเนี่ย คุณใช้กำลังลงไปเลยคุณ
คุณจัดการเขางี้เลย เห็น
ใช่
ยกกาดเลย
ไหมเอามาไม่รู้กี่กองร้อยสร้างด่าน10
ใช่
ทั้งที่
ชั้น
ปิดถนนฟังแล้วอะไรเนี่ย
เรื่ องทั้งหมดมันเป็นเรื่องของฐานทรัพยากรของเขาเป็นเรื่องของอนาคตชีวิตไม่ต่างจากถ้าจะมาทำที่สุพรรณ
อืม
อย่างนี้ทำที่ไหนก็ต้องเอาสอบต.ขึ้นมาทำเหรอฮะ
นะฮะ
อืม
แล้วมัน
แค่เขาจะชุมนุมหน้ารอหนึ่งยังทำไม่ได้เลย
อืม
คืองงมากนะ
<laughs> นี่คุณจะไปทำอะไรอุตสาหกรรมหน้าบ้านเขาแล้วจะไม่ถามเขาเลยเหรอฮะ
ตรงนี้ต้องระวังเลยนะ
อืม
นะครับ
ครับเรามาดูความคืบหน้าเรื่องกรณีที่อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้ง
อืม
จะเสนอให้มีการรวบรวมรายชื่อประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 ให้สวไม่มีสิทธิ์ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับมีความเห็นออกมาจากหลายฝ่ายเช่นคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
อืม
มีความเป็นไปได้แหละที่
ถูกคว่ำเลยตั้งแต่วาระหนึ่ง
เรื่องนี้ถูกคว่ำ ในวาระหนึ่ง
นะฮะ
เพราะว่าสวคงไม่ต้องการให้อำนาจที่มีอยู่ของตนเองถูกแตะต้อง
อย่างไรก็ตามตนคิดว่าฝ่ายต่างๆก็ต้องเสนอยกเลิกอำนาจสวเรื่อยๆเพื่อเป็นการย้ำว่ามาตรา 272 เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้บ้านเมืองนั้นออกจากวิกฤตได้และการเรียนรู้ของคน นะครับไม่เท่ากันสำหรับสวก็ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มากกว่าคนอื่นๆที่จะเข้าใจว่ามาตรา 272 เป็นสิ่งที่ประชาชนไม่ต้องการจึงมาพูดและทำซ้ำๆนะฮะ
อืม
ทั้งนี้นะครับตนคิดว่าเรายังไม่สิ้นหวังถึงที่สุดสวก็ต้องตระหนักเองว่าการทำสิ่งที่ขัดต่อความรู้สึกและความต้องการของประชาชนจะทำให้ตัวเองไม่สามารถอยู่ในประเทศนี้ได้ระยะยาวไม่ใช่แค่องค์กรสวนะฮะแต่เจาะจงไปที่สวคนนั้นที่ขัดขวางไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วย
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่าเอางี้พรรคก้าวไกลจะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบนี้หรือเปล่านะครับคุณรังสิมันต์โรมก็บอกว่าอ๋อ หากเป็นร่างที่มาจากประชาชนพรรคก้าวไกลจะเห็นด้วยในวาระหนึ่งเพราะถือว่ามาจากประชาชนก็เห็นควรเช่นนั้นและจากนั้นก็ค่อยมาพิจารณาในรายละเอียดเพื่อปรับปรุงต่อในวาระที่2 ครับ
นะฮะแล้วก็มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะฮะป้านะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็เปิดเผยว่าพรรคเนี่ยนะครับสนับสนุนคณะเชิญชวนแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 272 เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการร่วมลงมติเลือกนายกและขอให้กำลังใจประชาชนในความพยายามอีกครั้งเพื่อเข้าชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้และหวังอย่างยิ่งว่าความพยายามจะเป็นการตอกย้ำไม่ว่าพรรคการเมืองนักการเมืองหรือพี่น้องประชาชนก็ล้วนต้องการการเลือกตั้งที่เป็นธรรมและต้องการนายกที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะฮะ
ครับซึ่ง
ส่วนอีกท่านหนึ่งผมขอไม่อ่านนะฮะ ให้พี่เก๋ช่วยอ่านแล้วกันฮะ
อ๋อเหรอฮะ ก็พรรคกล้าครับคุณกรณ์กล้าที่จะ ร่วมกับเรื่องนี้แล้วกันเอาอย่างนี้ผม
ฮะ
แต่เหมือนว่าจะมีฉันทามติจากสสต่างๆใช่ไหมแต่ละพรรคก็เอาด้วยหมด
ว่าเรื่อง เอาอย่างนี้แล้วกันครับเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้
อ่า
เราจะติดต่อเชิญอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรมาคุยกันในรายการของเรา
มาลุ้นว่าแกจะมาไหม
มาดูที่ว่าอาจารย์ถ้ามาเนี่ยจะมาคุยเรื่องนี้ยังไงนะอยู่ระหว่างการติดต่อเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมานะครับคงได้คุยกันในรายละเอียดว่าความเป็นไปได้วิธีการกระบวนการอาจารย์สมชัยน่าจะมานะครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมีการโพสต์ข้อความระบุว่าปัจจุบันนี้มีรายชื่อนักโทษจำนวนมากที่ขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นช่องทางของขบวนการช่วยเหลือนักโทษอย่างมิบังควรถึงแม้จะอ้างกฎเกณฑ์ตามระเบียบราชการก็ตามแต่ว่ากฎเกณฑ์เหล่านั้นต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อความยุติธรรมของสังคมและประเทศชาติเป็นสำคัญมิฉะนั้นแล้วสังคมก็จะไม่เกิดความสงบสุขเรียบร้อย และบอกว่าหากการขอพระราชทานอภัยโทษมีนักโทษบางรายที่เป็นกรณีร้ายแรงต่อชาติและสังคมโดยรวมหรือเป็นไปโดยไม่สมควรย่อมสามารถแก้ไขใหม่และขอพระราชทานการยกเลิกเป็นรายๆไปมิฉะนั้นแล้วการพระราชทานอภัยโทษจะเป็นช่องทางของผู้มีอำนาจในการช่วยเหลืออย่างไม่ยุติธรรม
เดี๋ยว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 เรื่องนี้เป็นพระราชอำนาจไปเกี่ยวอะไรด้วย
นั่นไง
งงโอ้โหเดี๋ยวนี้ขนาดนี้เลยเหรอ
นะฮะ และยังบอกว่าที่สำคัญการอาศัยการขออภัยโทษนั้นหากเป็นการกระทำที่ไม่บังควรต่อพระมหากษัตริย์แล้วจะนำมาซึ่งความเข้าใจ พระมหากษัตริย์ในทางที่เสื่อมเสียดังนั้นรัฐบาลจึงต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนไม่สมควร ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการแต่ละขั้นตอนของกระทรวงยุติธรรมและจะต้องให้ภาคประชาชนจัดผู้แทนเข้าร่วมสังเกตการณ์ในคณะกรรมการสอบสวนด้วยเนื่องจากประเด็นดังกล่าวจะกลายเป็นชนวนแห่งความไม่สงบเรียบร้อยอันเป็น เนื่องจากกระทรวงยุติธรรมได้สร้างความกังขาให้กับสังคมแล้วนะฮะ แล้วก็บอกว่ายังยืนหยัดสนับสนุนนะฮะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเห็นว่านักการเมืองร่วมรัฐบาลเนี่ยได้กระทำการสร้างปัญหาบ่อนทำลายความยุติธรรมของสังคมดังนั้นจึงเห็นว่านายกรัฐมนตรีที่ผมเคารพรักจะรับฟังความคิดเห็นจากผมด้วยความเคารพอย่างสูงนะฮะอันนี้ก็จะเน้นไปที่คุณ เน้นไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเลยฮะ
แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่หมอเหรียญทองออกมาเนี่ยมันก็ไปล้อกับสิ่งที่องค์การต่อต้านคอร์รัปชันออกแถลงการณ์นะเรื่องคัดค้านการลดหย่อนผ่อนโทษให้กับผู้ต้องขังคดีคอร์รัปชัน
นะฮะ
คือองค์การต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ยังมีอยู่เหรอฮะ
นะ บอกว่า
นี่ไงเขาโผล่มาแล้วไง
โผล่มาแล้วใช่ไหม
อ่า
เนี่ยมีการออกพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องขังส่งผลให้ผู้ต้องขังในคดีคอร์รัปชันหลายรายที่ได้สร้างความเสียหายอย่างมากต่อเศรษฐกิจเนี่ย
ลองเรียกเขาเขาก็มา
ตลอดจนความประโยชน์สู่ของชาวนาต้องเขียนประโยคนี้เข้าไปด้วยนะฮะ
นะฮะก็เน้นไปที่ท่านรัฐมนตรีที่ได้รับโทษในกรณีจำนำข้าวไปนะฮะก็กลายเป็นประเด็นแห่งความชอกช้ำของสังคมอย่างที่ประวัติศาสตร์ไม่อาจลืมได้แต่ขณะนี้กลับได้รับการ ลดหย่อนโทษอย่างรวดเร็วนะฮะ
อืม
และสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ไม่ทราบว่าด้วยเหตุใดและใครทำให้หลักเกณฑ์ที่เคยเป็นหลักความเชื่อมั่นของระบบยุติธรรมนั้นเปลี่ยนแปลงไปจนเอื้อประโยชน์ในการลดหย่อนผ่อนโทษให้กับนักโทษโดยเฉพาะคดีคอร์รัปชันอย่างไม่น่าได้ลดหย่อนรวดเร็วขนาดนี้
อืม
นะฮะและการลดหย่อนผ่อนโทษครั้งนี้จึงเป็นการสวนทางนะครับกับความรู้สึกของประชาชนบ่อนทำลายความพยายามของปปช.อัยการและศาลในการเอาผิดคนมาลงโทษ
อืม
ดังนั้นเพื่อให้คนโกงชาติทำร้ายสังคมเกิดความยำเกรงกับบทลงโทษที่รุนแรงให้สะสมองค์การต่อต้านคอร์รัปชันขอเสนอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพิจารณานำหลักเกณฑ์อภัยโทษพุทธศักราช 2559 กลับมาบังคับใช้อย่างเคร่งครัด นะฮะ
อืม อ่ะแม่พอละ
นะก็
อืม
ข่าวอื่นดีกว่ามะ
ครับ เรามาคุยกันเรื่องการย้ายค่ายมือถือดีกว่า
เอออันเนี้ยงงงคือยังไงมีใครเคยย้ายค่ายบ้าง
เคย
ย้ายค่ายเนี่ยขอโทษนะฮะเลิกกับแฟนยากกว่าอีกอะ
เคย
ทำไมอ่ะ
ไอ้ใครย้ายค่ายอะยากกว่าเลิกกับแฟนนะ
โอ้ยของผมไม่ยากนะ
ไม่
เหรอไม่ยากเลย
โอ้โหเวลาโทรมาตื้ออะ
อ๋อ
ก็เราต้องใจแข็ง
เคยเจอไหม
ก็ไม่ต้องสนใจเลยฮะ
ต้องใจแข็งไปที่เคาน์เตอร์ก็ใจแข็งไม่คิดจะอยู่หยิบโปรลับมาก็ไม่เอา
คือเขา ของผมเนี่ยปัญหาก็คือว่าไอ้ตัวเจ้าเดิมที่ใช้อยู่และในคอนโดผมเนี่ยมันไม่มีคลื่นเลยเพราะฉะนั้นพอเขาอธิบายจะให้นู่นนี่ผมบอกผมไม่มีประโยชน์เลยพี่ให้ผมเนี่ย
อืม เออ
อืม
แต่พี่ไม่มีคลื่นอ่ะ
อืม
ผมก็ต้องย้ายอ่ะหรือพี่จะเอาเสามาติด
เออ
นั่น
อืม
นั่น
ถึงกับ
อืม
พี่เขาก็เลยเงียบหายไปเลยฮะ
เงียบ
อืม
เออ
นะ
นะโอ้ยผมในตอนย้ายนี่ยุ่งยากมากเลยตอนนั้น
อืม ทำไมอ่ะ
โอ้มาสารพัดอะไรแต่เราก็ใจแข็งว่าไม่ได้ใจแข็งหรอกประเด็นคือคุณภาพมันไม่ได้
อืม
ผมย้ายเนี่ยช่วงย้ายเนี่ยมันคือช่วงซึ่งมันเลวร้ายมากเนื่องจากว่าไอ้สัญญาณ
นั่นแหละ
3G อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันบางเจ้ามันมีบางเจ้ามันไม่มาอะไรคือมันเป็นเรื่องของเทคนิคว่าเครือไหนไปเอาสัญญาณมาใช้ได้ก่อนอีกเครือหนึ่ง
อืม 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 นะฮะ
อืม
โอ้หนักเลยตอนนั้นน่ะ
นะฮะแต่ตอน
อืม
นะฮะทีนี้เรื่องมันเป็นยังไงตอนนี้เรื่องเป็นไง
นี้ก็เกิดปัญหาใช่ไหม เรื่องนี้ก็คือพอสองค่ายใหญ่เขาจะรวมตัวกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็มีประชาชนบางกลุ่มเขาไม่พอใจแล้วเขาอยากจะย้ายไปที่อื่นแต่กลับกลายเป็นว่าพอจะย้ายแล้วมันย้ายไม่ได้มันยุ่งยาก
เออ ย้ายให้ช้า
ทำไมอ่ะ
คือตอนนี้นะครับคุณสุทธิศักดิ์ตันตโยธินรอง
ก็เหมือนที่ผมบอกใช่ไหม
อืม
เลขาธิการกสทช. ก็มีการพูดถึงมันมีประเด็นมีกระทู้ขึ้นมาในเว็บไซต์พันทิป .com นะครับเรื่องปัญหาการที่
ครับ
DTAC พูดกันตรงๆแล้วกัน
อ่า
DTAC เนี่ยนะครับล่าช้ามีทั้ง call center โทรมาตื้อบ้างล่ะ
โอ
อืม้
มีการประวิงเวลาของลูกค้านะครับซึ่งตอนนี้กสทช.บอกว่า
นะฮะ แต่นี้
รับทราบปัญหาแล้ว มีการสอบถามปัญหาเบื้องต้นไปยัง DTAC ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
กสทชนี่เขาก็ดีนะนี่ต้องชมนะดีกว่ากองสลากหน่อยคือยังมองเห็นปัญหา ถ้าเป็นกองสลากนี่ไม่น่าจะเห็นอะไร
นะฮะแล้วก็
อืม
นะฮะ
ขณะที่ AIS นะครับ หรือ Advanced Wireless Network เนี่ย AWN บริษัทในเครือของ AIS เนี่ยนะครับแจ้งเข้ามาว่าเตรียมนะครับยื่นหนังสือถึงสำนักงานกสทช.ถึงความล่าช้านะครับกับปัญหาเกี่ยวกับการย้ายค่ายเบอร์เดิมของ DTAC ในวันจันทร์ที่ 13 นี้ โดยคุณสุทธิศักดิ์นะครับกล่าวว่าหากเรื่องนี้ผิดจริงเพราะตามระเบียบแล้วการดำเนินการย้ายค่ายเบอร์เดิมต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน สำนักงานต้องลงโทษตามลำดับนะฮะเริ่มจากการออกหนังสือตักเตือนหากยังไม่ดำเนินการให้ถูกต้องก็จะมีการปรับและหนักที่สุดคือพักใบอนุญาตนะฮะ
อืม
ผมอยากหัวเราะฟันหลุดเลยฮะในประเทศไทยจะมีการ
พักใบอนุญาต
ระงับการใช้ใบอนุญาตจ้า
เอาอะไรมาขำอ่ะ
อืม
ฮะ
ขำตาย
ไม่เพราะว่าเวลาย้ายค่ายมันต้องมีรหัสย้ายค่ายไงซึ่งกำหนดการเนี่ยจะต้องใช่ใช่
อ๋อเหรอ
number port เนี่ยคุณจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 3 วัน แต่ปรากฏว่าตอนนี้ในพันทิปเนี่ยมีการขึ้นข้อความเลยนะว่า
อืม
ไปย้ายจาก DTAC ไปอีกค่ายหนึ่งเนี่ย7 วันผ่านไปก็ยังไม่ได้ย้ายค่ายสักทีหนึ่ง
แต่ผมก็งงนะว่าคนเขาย้ายออกจาก DTAC อะไรกันเยอะแยะขนาด
นะ
ไม่เข้าใจ
พูดกันตรงๆว่าในช่วงที่ผ่านมา DTAC มีคลื่นน้อยกว่าชาวบ้านเขาจริง
ใช่ฮะ
แล้วไอ้700นี่มันคืออะไรขึ้น700เห็นโฆษณาจัง
ก็จริงๆแล้ว
จุดดีมันคืออะไร คือคนอื่นเขาไม่มีเลยไอ้700เนี่ยถึงโฆษณา
มี มี
เอาแล้วคนอื่นทำไมเขาไม่โฆษณาขึ้น700อ่ะ
ก็เขาไม่ต้องเป็นต้อง
เขาไม่ต้องโฆษณาเขาแค่บอกว่าบริการของเขามันดีอยู่แล้วไง
โฆษณาก็ได้ไง
ของเขามีครบทุกคลื่นแต่ DTAC ชอบโฆษณาว่ามี700
ใช่ อืม
ผมก็เลยงงว่า700มันมีอะไรดี
700จริงๆแล้วมันคือ700 700จริงๆแล้วเมื่อก่อนมันคือคลื่นของทีวีดิจิตอลนะ
ไม่แต่ผมงงว่าโทรศัพท์เรารับได้หรือเปล่า700อ่ะ
อันเนี้ย ได้
ฮะมันต้องเขียนด้วยส่วนใหญ่มันขึ้นที่ 800 ไม่ใช่เหรอ
ได้มันเป็นมัลติดิเราก็รับได้หมดอะ
เดี๋ยวนี้
โทรศัพท์รับได้หมดแล้ว
ลงมาถึง700 แล้วครับ
ก็ต้องแปลว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆหน่อยทีนี้ DTAC เนี่ยธรรมดาเขาจะมีชื่อเสียงว่าจะมีคนเก่าคนแก่ของเขาอยู่ค่า
ใช่
อ่า
เก่าเต่าเลี้ยงของ DTAC เขาอะนะจะไม่เคยเปลี่ยนอะไรมี
อ่า
อืม
โปรอะไรก็ใช้กันไปเติมเงินกันไปแต่ทีนี้ผมกำลังงงว่าเขาจะเปลี่ยนเนี่ยก็แปลว่าเขาต้องเปลี่ยนไป
อืม
AIS
ใช่
เพราะเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า AIS เนี่ยมันแพงกว่ายังจะย้ายไป
ไม่ AIS ตอนนี้ก็มีลดแลกแจกแถม
อ๋
เออ
ค่อนข้างเยอะ
บอกว่าลด
อมีโปรเหมือนกัน
ย้ายมาจากค่ายอื่นแล้วโบนี้ลด50% เลย
อ่า
อ๋อเหรอ
ใช
ใช่
โอ้ย่ย้ายบ้างดีกว่า
วันก่อนน้องจิ๊บเราไงจากเป็นลูกค้า 19 ปีนะ
จิ๊บก็ย้ายแล้วเนี่ยวีระนันท์ย้ายแล้ว
19 ปี
19 ปีครับย้ายจาก DTAC ย้ายเป็น AIS แล้วครับ
พี่อนันต์ใช้ DTAC ใช้ DTAC มาตั้งแต่แรกเลยไม่น่ารับเข้ามาเลยอ่ะ
คือประเด็นก็คือว่าแบบเขาไม่โอเคกับตัวบริการอยู่แล้วแต่ว่ามันได้จังหวะพอดีไง
อืม
รวบรวมความกล้า <laughs> ไปลาออก
เออจริงโอ้ตอนผมย้ายออกจาก DTAC นี่นะ เป็นชีวิตที่ยากเย็นมากเลยอะ
นะ
สงสารเขาก็สงสารนะแต่ก็ ไม่ได้อะ
ไม่เบอร์หนึ่งผมก็เป็น DTAC มา10 กว่าปีผมก็เดินย้ายเลย
ย้ายเลย
เออ
เออ
ของผมนี่เป็นอีกค่ายหนึ่ง
แต่จริงๆโปรอินเทอร์เน็ต DTAC ดีสุดตอนเนี้ยมันถูกสุด
ไม่แต่ว่าปัญหาคือความคือ
โปรสิงเทพเขาอะ
bandwidth ของเขาเนี่ย
อ่า
เมื่อเทียบกันกับค่ายสามค่ายเนี่ยเขาน้อยสุด
อืม อ่า แต่บางคนเขา
เออ
happy ไงอย่างพ่อแม่ผมเนี่ยใช้ดีแทคทั้งคู่เลย
ก็บอกแล้วว่า
ก็คือตอนไปซื้อเขาซื้อเครื่องได้ถูกแพ็กเก
บูมเมอร์บูมเมอร์
อืม
จเขาถูก
อืม
แต่เขาอยู่บ้านอย่างเดียวไงพี่
อ่
อืม
เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ของเขาเน็ตเขาใช้ของบ้านและ
า
อืม
อ่า
โทรศัพท์ที่บ้านตรงนั้นคลื่นมันค่อนข้างเต็มก็โทร
ไม่ใช่ไม่ได้โทร
อืม
เข้าโทรออกได้เขาก็ไม่มี
อืม
นิดหน่อย
ปัญหาอะไรไงเขาก็
อืม
แต่ดีแท็กแต่ตอนนี้เนี่ย
ใช้เป็นค่าเก่าเต่าเลี้ยงกันไปเรื่อย
อืม
ใครไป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 ได้โปรลับเขานะโปรลับเขามหัศจรรย์มากนะแต่ละโปรอะ
ๆอ่าฮะ
เหรอ
เฮ้ยแต่พี่เก๋อันเนี้ยในต่างประเทศผิดกฎหมายนะฮะ
เออ
อืม
การอยู่ดีๆพอลูกค้าจะออกหรืออะไรแล้วชักโปรลับออกมาเนี่ย
เออ
อืม
เพราะตามหลักการในต่างประเทศก็คือไอ้โปรต่างๆยังไงมันก็ต้องมีการโฆษณาให้ทุกคนเห็นอย่างเท่าเทียม
มันไม่โปร่งใสเลยอ่ะ อ่า
อืม
กัน
เออแต่ผมเคยได้ทูเนี่ยผมได้ทูโปรลับมานี่ผม
อืม
เออ
ยิ้มเลยนะ
แบบ under table ออกมาอย่างนี้แล้วมันคุ้มอะไรอ่ะ
เออคือมายังไงอ่ะเห็นหน้าผมปุ๊บแล้วได้โปรลับเนี่ย
ถามว่าอะไร เหมือนพี่เป็นลูกค้าชั้นดีแล้วพี่ก็ไม่ได้เลยเลยแต่พอ
ใช่
ใช่
พี่จะออกอ่ะเขาก็ควักของให้พี่อย่างนี้เหรอ
ใช่ AIS เนี่ย AIS นี่ไม่เคยได้โปรลับอะไรกับเขาเลยอ่ะ
นะ
ขอโปรลับ AIS หน่อยได้ไหมฮะโปรลับ AIS หน้าตาเป็นไงอ่ะชีวิตนี่ไม่เคย
นะ
เขาบอกว่าไม่มีด้วยนะเขาทรีตแบบ
ได้เลยอะ เออ ผมนี่ค่าเก่าเออ
เฮ้ยมันควรจะ treat ตรงไปตรงมาพี่เก๋อย่างนี้มันต้อง
ใช่ที่ไปตรงไปตรง
อ่า
แฟร์ไง
มา
ยกเว้นโอเคคุณจะซื้อเครื่องหรืออะไรแล้วหรือมันจะมีแพ็กเกจการจ่ายล่วงหน้าแล้วคุณจะได้ส่วนลดเพิ่มอันนี้เราเข้าใจได้คือทุกคนเห็นแพ็กเกจนั้นเหมือนกัน
อืม
ถูกไหมแล้วคุณตัดสินใจว่าจะเอาไม่เอาไอ้พวก
โปรลับสุดยอดมากอ่ะ
under the table เนี่ยผมละงง
อยากได้โปรลับ
เอออย่าใครมีวิธีได้โปรลับค่ายต่างๆแจ้งมาด้วยนะครับ
อ่า เออ
เออ
ฟินจริงๆโปรลับเนี่ย
เออ ผมว่าควรจะฟ้องให้หมดอะฮะพูด
อืม
อย่าอย่าอย่าขอไว้เบิร์ง
ตรงทำแบบเนี้ย
อาจารย์พีทเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการอาจารย์พีทพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังไทยเรื่องคนนี้กำลังฮิตมากนะ
ครับ อ่า อ่
เออ
ฮะอ่ะพูดชื่อ
า
เฮอ
ก็ได้
โฟคิง
Four Kings ใช่ไหมครับ
Four Kings นี่พี่บิวของเราไปดูมา
อ่า
เอ
แล้ว
อันนี้ไม่ใช่
อ
foreign นะไม่ใช่สี่แผ่นดินนะโฟคิงเฉยๆผมอ่ะ
ไม่ใช่ฮะ อันนี้ Four Kings
นี่
มันอย่างนี้โฟคิงเนี่ย เรื่องปูมาก่อนมันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมาก
อืม
อืม
เพราะมันมาคู่กับสิ่งที่เรียกว่าอาชีวะทีวี
เออ
อาชีวะทีวีเคยดูป่ะ
เออ ไม่เคยดูพี่
อาชีวะทีวีเนี่ยเขาเป็นช่องที่แบบคุยกันในเรื่องคนรุ่นเรา
ใน YouTube เหรออยู่ใน YouTube เหรอ
อยู่ใน YouTube คือคน
อ่า
อ๋อเหรอ
รุ่นเรามันเป็นตำนานของแก๊งอาชีวะเหมือนที่สมัยเราเด็กๆขึ้นรถเมล์ทีแม่งจะตีกันบอกว่าเนี่ย
อ๋อ อ่าอ่า
อ่ากลัว
เขาก็มีการเล่าตำนานของคนสี่คน แล้วเหมือนตอนหลังเนี่ยเขาเอาพวกเนี่ยตัวเป้งๆรุ่นนั้นเนี่ยมานั่งคุยกันมานั่งเคลียร์กันแล้วก็
อืม
อ่า
อ๋อ
เล่าคือมันเป็นโลกของเด็กอาชีวะซึ่งแบบเคยผ่านสิ่งนี้มาแล้วเขาก็มาเตือนน้องๆว่าอย่าทำอย่างนี้นะ
อ่า เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มา
อ๋อไม่น่าล่ะคุณ
เพราะ
ทำหนัง
วันอยู่บำรุง
พี่ผ่านมาเพราะพี่เคยผ่านมา
มาโพสต์ Facebook ว่าเออเพราะตอนนี้มันมีกระแสไงวัยรุ่นน่ะตีกันทั่วประเทศไทย
อ่า
คือตีคือบชนเนี่ยนะ
มันเป็นเรื่องตั้งแต่ยุค
แต่ตีกันนี่เป็น
คือ
นั้น
เรื่องแปลกเหรอฮะ
ไม่ทีนี้มันต่อจากนั้นมาคือมันเป็นเรื่องเสร็จเนี่ยมีคนลงทุนทำเป็นหนังสั้น
เขาก็ตีกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
อืม
หนังสั้นเนี่ยมีคนดูเยอะมากเรื่องเนี้ยเรื่องประวัติของสี่คิงเนี่ย
อ่า อ่า
ของสี่โรงเรียนมันจะมีชื่อโรงเรียนที่เราบางชื่อเราไม่รู้เช่นอยู่แถวเมืองนนท์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อืม
แล้วตอนนี้เขาก็เลยมีนายทุนใหญ่มาเอาไปทำหนังใหม่
อ่า
รีเมคให้เป็นหนัง2 ชั่วโมง
ฮะ
แต่อาชีวะทีวีเนี่ยเขาสนุกเขานั่งคุยก็เฮียแก่ๆที่เคยตีกันอ่ะไปต่างจังหวัดไปนั่งกินเหล้ากัน
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นหนังแบบ คุณต้องอยู่ในโลกของอาชีวะแล้วคุณ
คุณถึง
อืม
ก็ได้รู้ว่าเป็นยังไง
จะเข้าใจถูกไหม
อืม
อ่า
แต่ว่าตอนนี้บอก
วันแรก 10 ล้านครับคุณพี่
วันแรกวันเดียว 10 ล้านนะครับ
วันแรก 10 ล้าน
นะ
แต่ว่าทางนี้นะโฆษกบชนบอกว่าบชนมีการสั่งการให้ตำรวจทั้ง 88 สน.ลงพื้นที่เสี่ยง เป็นการป้องกันการยกพวกตีกัน
อืม
อันนี้มันคืออย่างนี้มันเริ่มจากมันมีที่หนึ่งเข้าใจว่าที่กาฬสินธุ์หรือที่ไหนอ่ะไปดูเสร็จออกมาตี
กาฬสินธุ์
อ๋
กัน
ใช่
อิ
อ
น
คือดูเสร็จปุ๊บไป
อ้าวก็ในเมื่อเขามาคุยกันนี่เพื่อที่จะบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันต้องมีปัญหาดิ
อ้าว
และเขาเลิกไปแล้วนี่
รุ่นเราเคยผ่านคอนเสิร์ตคาราบาวมาไหม
ไม่เคยผมไม่เคย
อืม
เจ้าตาขึ้นปุ๊บมันดิ้นกันเป็น
ดูฮะ
เออ
ไส้เดือนอ่ะแล้วแม่งก็ตีกันอ่ะผมไปนั่งดูอยู่ข้างบนอ่ะโอ้ข้างล่างมาเป็นคลื่นเลยแล้วมีใครฟังพี่แอดไหม
เออ
และสรุปไม่มีสรุปก็คือคนไปดูหนังก็ไม่ได้ไปดูหนังแต่จะไปเจอจ้ากันจะได้ไปตีกันว่างั้นอ๋อโอเค
ไม่มี ก็ไปตี จะได้ตีกัน
อืม
ทุกหย่อมย่านะครับ
นะฮะ
อืม
เพราะก็เด็กอ่ะเด็กก็ต้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังละกันนะครับตอนนี้บชน.ก็เฝ้าจับตาดูแต่ว่า
ฮะ ครับ
แม้แต่เพจฟันเฟืองประชาธิปไตย
ฮะ
ก็บอกว่ามีการชมแล้วตำรวจยังงงว่ามันรวมมาชมกันได้ยังไง
อะไรนะ
อาชีวะรวมตัวมาดูหนัง
เขาก็มาก็เหมือนไปดูคอนเสิร์ตอ่ะ
นะฮะ
เออ
มันอินมันอิน
ส่วนพี่วันอยู่บำรุงก็ บอกว่าเนี่ยวัยรุ่นตีกันที่บางแคอีกละหนัง
ทำไม
4K เขาทำไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ใช่ดูแล้วคึกคะนองนักเลงอยู่โรงพักนักรักอยู่โรงแรม
อ่า
ป่าวันได้กล่าวไว้นะ
ผมนึกว่านักรักอยู่บางบอน
แน่
อื
เอ้ย
มแหม
นะ
เฮียวันมาด่าอะไรผมในเฟซอ่ะเฮียวันยังไม่ได้อ่านเลย
อ้าวมาด่าอะไรพี่อะ
เอาเหรอ
เออ
เรื่องอะไรอะ
เหรอ
เหม็นตามน้ำเข้าไปเรื่อยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
พอทัวร์ลงผมเรื่องแล้วว่าเฮียวันมาด้วย
อ่ะ เอาเหรอทัวร์แล้วเรื่องอะไรอ่ะอาจารย์พิษทัวร์อะไรอ่ะ
เอ้า
ผมไปวิจารณ์เพื่อไทยไง
อ๋อ
โอ้เฮียวันตามกระแส
อ๋อ
อ๋อ
เลยโหนกระแส
อาจารย์พิษนี่ชอบจัดรถทัวร์ก็ไม่บอก
เออ แหมใครดูไว้ก็รู้ผมก็คอมเมนต์เพื่อไทยเป็นปกติอยู่แล้ว
ทั้งหมดคือ
นะ
Talking Thailand ครับเรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวละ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 